ำเนินการได้ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ประกาศณวันที่ 22 มีนา
คนขับอะไรเงี้ยเชิญช่วยกันพิจารณาเชิญเลยครับ ควบคุมโรคกรรมการควบคุมโรคก่อนนะ ว่ากันตาม
ที่พวกฟิตเนสผมไม่รู้รวมในนี้หรือเปล่า
ไปแล้วครับ
โรงหนังอย่างเงี้ยฮะ
โรงหนังเรียบร้อย
นะครับคือเราให้ผม
เขียนให้ได้แล้วกันเห็นด้วยไหมครับห้างสรรพสินค้าแล้วก็เชิญ พาณิชย์จังหวัด ครับเชิญต่อครับมี เฉพาะเทคโฮม
นั่งทานอาหารที่มันมีโอกาสติดเชื้ออยู่แล้วค่ะ
เข้าว่าที่ทางกทมเขา
บริโภคก็คือท่านเนี่ยต้องการอยากจะให้
ยาและเวชภัณฑ์โอเคยาแล้วยาวไปเนาะ แล้วก็ไปตีความกันเยอะครับโอเคเอาตามขอบคุณนะครับเชิญต่อครับ มีท่านใดที่เห็นว่าสถานที่ ไม่ใช่ต่อ เชิญครับทีนี้จะเกี่ยวข้องกับอำเภอค่อนข้างเยอะนะครับเพราะและปริมณฑลที่มาถึงภูมิลำเนาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาอันนี้ต้องมีมติไหม
ใกล้ชิด และพำนักอยู่ที่อาศัยตัวเอง 14 วัน อันนี้เป็นการ
ครับผม สำหรับ ในหนึ่งในนั้นมีผู้เข้าข่ายที่เราไป
ผู้ว่าและก็คณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมนะครับประเด็นนี้เราก็จะต้อง
ใน บ้านเป้าหมายของเรา แล้วก็ ประกัน เป็นถนนที่เข้าวัดศรีทับนะครับ แล้วพอมาลงมา
ท่านแทนเนาะ ยุบ ที่ประชุมนะครับขอปิดรพสต รายงานต่อที่ประชุมส่วนในสถานการณ์ของจังหวัดเลยนั้นเนี่ยนะครับ ได้มี
สายการบินหนึ่งนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยลงเครื่องที่สนามบินเลยครับแล้วก็ได้เดินทางไปยังที่บ้าน
กรุงเทพและปริมณฑล โดยในข้อมูลนั้นเนี่ยจะต้องแนะนำแล้วก็ให้ดูแลตัวเองตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรควันนี้ก็ได้กรรมการก็ได้มีมติไปว่าให้ดำเนินการตามที่กรมควบคุมโรคได้สั่งการมา ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ขออนุญาตวันนี้ในที่ประชุมมีมติเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าตลาดนัดอะไรเพิ่ม